Challenge ผมว่าคำนี้เป็น Key Success Factor ของ Originproperty เลย ในทุกหน่วยงานของเราในทุกกระบวนการทำงานของเรา เรามีคำว่า Challenge อยู่เสมอ พี่ตุ๋นนะครับ สมสกุล แสงสุวรรณ Chief Design Officer ครับ ดูแลทางด้านงานเกี่ยวกับแบบทั้งหมดของ Originproperty ครับ งานแต่ละงานหรือ Product ที่เราพัฒนาออกมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จากฝ่าย Product Development เพียงแผนกเดียวได้ จริงๆ คือมันต้องร่วมกันทุกแผนกที่เกี่ยวข้องในองค์กรของเรา ไม่ว่าจะเป็น บี ดี Business Development ไม่ว่าจะเป็น Marketing หรือแม้กระทั่งฝ่ายขาย เพราะว่าโจทย์และข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยทุกฝ่ายต้องร่วมกันทำงาน เอาโจทย์มาแล้วร่วมตีความร่วมกัน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ Design Thinking เนี่ยเข้ามาเกี่ยวพันกับวิธีคิดวิธีบริหารจัดการของโลกในปัจจุบันค่อนข้างเยอะ แต่ก็พอถึงที่สุดแล้วณวันนี้มันไม่ใช่สูตรสำเร็จซะทีเดียว ผมว่าทุกคนคงทราบกัน Design Thinking ก็คือจะเต็มประกอบไปด้วย Empathy เอ่อ Define Ideate Prototype แล้วก็ Test ลูปของมันเนี่ยคือเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยโดยคอนเซปต์ของมันนะครับ ในมุมของเราเองที่เราทำกันอยู่ณวันนี้คือ เรารู้ใจลูกค้าเราแน่ๆ เรา empathize ลูกค้าเรามาตลอดเวลา และอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่ารูปแบบการทำงานที่เนี่ยเราร่วมกันทำงาน เพราะฉะนั้นคือในแง่ของการ define หรือเพื่อหาตัว pain point ของลูกค้าเราเนี่ยเราไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง เรามีในหลาย ๆ มุมมองที่มาช่วยประกอบกัน พอถึงขั้น ideate เนี่ยอันนี้ที่นี่เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ทุกคนสามารถแสดงแนวคิดได้เลย เพราะว่า Design Thinking มันไม่ใช่แค่ว่าคนที่มีประสบการณ์เท่านั้นนะครับ ไอเดียใหม่ๆเนี่ยนะครับจากคนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถทำให้กระบวนการคิดของเราของ Origin พิเศษและรวดเร็วตอบรับกับความเป็นไปของโลกปัจจุบันได้อย่างอย่างมีประสิทธิภาพ เราเป็นบริษัทรุ่นใหม่ เราจะไม่ทำอะไรที่เป็นไปตามขนบ เพราะว่าไม่งั้น Origin อายุปีนี้ย่างเข้าปีที่ สิบสองเนี่ยเราไม่เติบโตขนาดนี้ Challenge ของเราคือเรามองว่าในทุกกระบวนการหากเราทำแค่ระดับมาตรฐานทั่วๆไป เราก็แค่เติบโตเท่าเท่ากับมาตรฐานทั่วๆไป เพราะฉะนั้น Challenge ที่เราเกิดขึ้นคือเป็นการท้าทาย มันทำให้เกิดความสนุก Challenge คือความสนุก มันเหมือนกับการที่เราเล่นเกมครับ ผ่านเลเวล A เลเวล B เลเวล C มันคือการ Challenge ตัวเอง Challenge เราชนะในแต่ละครั้งเนี่ยพอพอเราสามารถชนะมันได้เนี่ยมันมีความสนุกมีความอะดรีนาลีนได้หลั่ง เพราะฉะนั้นคือที่เนี่ยคนของ Origin ทุกคนเราเราจะมีคำว่า Challenge เนี่ยอยู่ในทุกทุกอณูของเรา ณ ตอนนี้ปัญหาที่ยากที่สุดที่เราต้องดีลอยู่ก็คือเรื่องความเปลี่ยนแปลง อย่างที่เราทราบกันดีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีต้องมาดีลกับเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นคือความยากของเราในปัจจุบันคือการรับมือกับเรื่องเหล่านี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่ก็โชคดีอย่างที่ที่เราคุยกันนะฮะว่า คนของ Originproperty เองเนี่ยเราดีลคำว่า challenge มากันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นคือเราได้ฝึกเรื่องเหล่านี้อยู่ละ ในความว่องไวในความ flexibility ในการที่จะตอบรับต่อปัญหา ถามว่าเป็นเรื่องที่ยากไหมเป็นเรื่องที่ยากครับ เพราะเราต้องดีลกับมันอย่างรวดเร็ว แล้วก็ให้เกิดประสิทธิผลมากที่สุด จะบอกน้องๆเราว่า พวกเรามากันได้ถูกทางแล้ว เราสามารถ มีแนวคิด เราสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกณปัจจุบันได้เป็นอย่างดี การเก่งกาจในเรื่องเดียวแบบเดิมๆมันคงไม่ไม่สามารถอยู่ในโลกปัจจุบันได้ อย่างที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนี้ที่เราทุกคนสามารถเป็น multitask สามารถทำงานในรูปแบบต่างๆได้ มันจะเป็นการทำให้เรา survival ทำให้เรารอดอยู่ในโลกธุรกิจปัจจุบันได้ เพราะฉะนั้นขอให้น้องๆทุกคน มุ่งมั่นกับการทำงานแบบที่เราเป็นอย่างที่เราคิด ในทางบวก เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ ขอให้น้องทุกคนสู้ๆครับ